นะครับ K มากสารผลิตภัณฑ์มาก นะ K มากกว่าสารผลิตภัณฑ์มากกว่าณอุณหภูมิเดียวกัน ต่อไปครับ ข้อสุดท้ายในช่วงแรกนะครับ ข้อบรรจุก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์น้ำ และ คาร์บอนไดออกไซด์อย่างละ1โมล ลงในภาชนะขนาด10 ลิตร ที่อุณหภูมิสูงค่า1เกิดปฏิกิริยาดังสมการ ค่า K เท่ากับ10ปฏิกิริยานี้เข้าสู่ภาวะสมดุล ข้อใดถูก เอาละครับ ตรงนี้เราต้องมาดูสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาให้ สาร มา3สารซึ่งเป็นสารตั้งต้น2สารผลิตภัณฑ์1ยังไงก็ตามปฏิกิริยานี้ต้องดำเนินไปข้างหน้า เพราะมันไม่มีสารผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งการที่จะเกิดย้อนกลับไม่ได้ ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวเมื่อไปข้างหน้าสารตั้งต้นต้องลดสารผลิตภัณฑ์ต้องเพิ่ม แต่มีลักษณะที่เด่นก็คือว่า สารตั้งต้นต้องน้อยกว่า1โมล ใช่ไหมฮะเพราะลดลง สารผลิตภัณฑ์ คาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า1โมลแน่ เพราะมันเป็นมีอยู่แล้ว แล้วเมื่อปฏิกิริยาเดินไปหน้าสารผลิตภัณฑ์ต้องเพิ่มอันนี้มาคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า1โมลแต่ไฮโดรเจนไม่ถึงแน่นอน เพราะถ้าถึง1โมลเนี่ยคาร์บอนมอนและ ไอน้ำหมดอันนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นไฮโดรเจนน้อยกว่า1เพราะฉะนั้นข้อ1บอกไฮโดรเจน1โมลผิดเพราะถ้าบอกไฮโดรเจน1ปั๊บปฏิกิริยานี้เกิดแบบสมบูรณ์ มันไม่ได้เพราะมีค่า K 10ค่า K มากๆมากกว่า10มากมันถึงจะเข้าสู่ภาวะสมดุลได้ จำนวนโมลของก๊าซแต่ชนิดมากกว่า1โมลผิดตรงไฮโดรเจน ข้อ3จำนวนโมลคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจน มากกว่า1ผิดไฮโดรเจนต้องน้อยกว่า1และจำนวนโมลของตัวนี้น้อยกว่า1อันนี้ใช่แต่ผิดตกไฮโดรเจน ข้อ3จำนวนโมลของคาร์บอนไดออกไซด์จะมากกว่า1จำนวนโมลของ คาร์บอนมอน น้ำและไฮโดรเจนจะน้อยกว่า1ถูกต้อง คำตอบเลยเป็นข้อที่4เห็นไหมฮะ ต้องเปรียบเทียบ และคำนวณ ไม่จำเป็นต้องคำนวณอย่างเดียวเราต้องคาดคะเนให้เป็นนะครับเพราะเรื่องสมดุลคือเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาไม่สมบูรณ์ เมื่อไม่สมบูรณ์ การทำปฏิกิริยาหมดเป็นไปไม่ได้ นะครับ แต่ต้องดูสัดส่วนของปริมาณสัมพันธ์ด้วยเห็นไหมฮะว่าข้อสอบใน10ข้อแรกเนี่ย มี อะไรที่นักเรียนจะต้องระมัดระวังเยอะขึ้นเยอะกว่าใน พื้นฐานและ ประยุกต์ อ่ะนะครับมันเดี๋ยวเรามาดูในช่วง ต่อไป